ครับผม ครับ สวัสดีเพื่อนผู้ทุกคนครับ ชาวเฟซบุ๊กหรือว่าคลิปเรียวแฟนเพจของช่างนาครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะพาเพื่อนมาเลื่อย นี่เนาะ นี่เลื่อยแกนกลางนี่ครับ สี่กรอบทั้งเบิดนี่ ผมจะมาพาเพื่อนๆมาเลื่อยแกนกลางสี่กรอบนี่ครับเนาะ อันนี้ก็หนึ่งกรอบ สองกรอบ สามกรอบ นี่แล้วก็สี่กรอบนี่เนาะครับเนาะ เพิ่นจะใช้เวลาจักนาที มาเบิ่งกันครับผม ไปลุยเลยครับผม เดี๋ยวเรามาเลื่อยกันว่ามันสิใช้เวลาโดนบ่กับเฮ็ดกรอบพระสี่กรอบ มันจะใช้เวลาจักนาทีครับผม ไปเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับผมเพื่อนๆ บัดนี้เราก็มาเกียมเลื่อยกันเลยครับผม สิมาเลื่อยทดลองเบิ่งว่าสี่กรอบที่ผมกำลังเลื่อยอยู่นี่ มันจะได้จักนาทีเนาะครับเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่างนากรอบพระแหน่เด้อครับผม ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะ เพื่อนๆครับผม สุผู้สุคนเนาะครับเนาะ การเฮ็ดกรอบพระนี่ มันก็ยากแหน่อยู่เด้ครับผม บ่แม่นว่ามันสิง่ายเด้ครับ มันก็ยากแหน่อยู่ แต่ว่ามันยากคนละสไตล์ครับผม บางกรอบนี่ก็มาเฮ็ดยากยาก บางกรอบก็ โอ้โห ง่าย ง่ายจนนั่น คราวเดียวก็แล้วครับผม บางกรอบนี่ โอ้โห ใช้กินเวลาไปโดนอีหลีครับผม บางกรอบเนาะ อันนี้เว้าถึงง่าย เว้าถึงยากของกรอบพระที่มาเฮ็ดเนาะครับเนาะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เป็นงานยากงานง่ายครับผมเพื่อนๆ นี่แหละครับผม ช่างกรอบพระบางคนบางช่างนี่ ก็บ่ได้เห็นยากๆแหน่ เขาก็บ่อยากรับกันเด้อเลยครับผม แต่ว่าช่างนาอันใดเฮ็ดได้เฮ็ดเบิดครับผม บ่เกี่ยงงาน ขอให้มีงานเฮ็ดครับผม นี่ แต่ว่าที่ผมว่าจั่งซี้นี่ ผมเห็นอันพวกเจ้าของพระที่เพิ่นเอาพระไปเหลื่อมดอก โอ้ ข้อยเอาไปเฮ็ดอยู่หั่น เพิ่นคือบ่รับของข้อย ข้อยเอาไปเฮ็ดอยู่นี่ เพิ่นคือบ่รับของข้อย เพิ่นว่า โอ้ ตัวนี้ผมก็บ่รู้จักคือกัน แต่ว่ามาหาช่างนานี่ครับผม คันเฮ็ดได้คือเฮ็ดครับ นี่ครับผมเพื่อนๆ นี่แหละครับ กรอบประมาณนี้นะครับเนาะ กรอบประมาณนี้ก็สิได้ไวอยู่ครับผม นี่ อันนี้ถือว่าบ่ยากบ่ง่ายครับผม เฮ็ดเรื่อยๆ <coughs> บางงานบางชิ้น โอ้ย ผมก็บ่เคยเฮ็ดเลยเด้เพื่อนๆ เจอก็มีครับผม เจอก็เฮ็ดไปคือกันแหละครับ แต่ว่าช่างนาก็เฮ็ดกรอบก็บ่แพงบ่ถูกปานใดเนาะครับเนาะ ก็บ่แพงปานใด ก็ธรรมดาธรรมดาอยู่ครับผม ก็ถือว่าเฮ็ดพอเฮ็ดได้เนาะครับเนาะ พออยู่รอดครับ ว่าแพงบ่ ผมก็ว่าบ่แพงเด้ ว่าถูกบ่ ผมก็ว่าก็บ่ถูก ก็ประมาณพอเฮ็ดได้ครับผม ครับผม นี่ เฮาก็เร่งงานไวๆไปเลยครับผม นี่ครับ บัดนี้คันเฮาเลื่อยแกนกลางออกมาแล้ว เฮาก็มาซอยเด้อครับผม มาซอยเป็นนั่นองค์ไผองค์มันเนาะครับเนาะ มาซอยเป็นแกนไผแกนมันออกมาเลย ให้มันได้สำเร็จไปเลยครับผม นี่ครับ นี่แหละครับผม มาซอยออกจั่งซี้แหละครับผม ผมก็บ่รู้ดอกว่ามันกินเวลาหลายปานใด ผมเฮ็ดแต่ละกรอบบ่เคยเฮ็ดเบิ่งจักเทื่อ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาเพื่อนมาเฮ็ดเบิ่ง ผมก็อยากรู้คือกันครับผม ว่ากรอบหนึ่งนี่มันใช้เวลาไปโดนบ่ตอนเลื่อยครับผม นี่ครับ เฮ็ดกรอบพระบางหม่องเนี่ย โอ้ ข้าวแทบจะบ่ได้กินเลยครับผม แต่ว่าซุมื้อนี่อายุหลายขึ้นกะช้าลงเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ เฮ็ดกรอบพระบ่เร่งคือเก่าแล้ว บ่แม่นว่าบ่เหนื่อยเด้พี่เพื่อนๆ เหนื่อยคือกันนะครับ เฮ็ดกรอบพระ ตั้งแต่ก็เจ็บแขน นั่งโอยๆ พู้นแหล้วครับผม บ่ธรรมดาเด้ เฮ็ดกรอบพระนี่ ครับผม เฮาก็ซอยออกจั่งซี้เนาะครับเนาะ การทำงานก็ธรรมดาแหละครับ เหนื่อยแหน่บ่เหนื่อยแหน่ก็ธรรมดาครับผม นี่ครับ ซอยออกมาจั่งซี้เลยครับ นี่ให้เป็นชิ้นไผชิ้นมันครับผม ให้เป็นชิ้นไผชิ้นมัน ถือว่าเสร็จในการเลื่อยกรอบพระกับกรอบนั่นเนาะครับเนาะ ครับผม นี่ครับผม โอ้ อันภาพก็สั่นครับผม ขออภัยนะเด้อครับผม <laughs> ภาพอยากสั่นนะจักหน่อย เพราะว่าโต๊ะมันดิ้นครับ เรียบร้อยครับผม บัดนี้เพื่อน ผมเลื่อยกรอบพระสี่กรอบแล้ว เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเฮามาเบิ่ง มาคำนวณเบิ่ง ประเมินเบิ่ง มันสิกินเวลาไปจักนาที เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม ครับ ครับผมเพื่อนๆ สรุปออกมาแล้วเนาะครับเนาะ เพื่อนๆ อันผมพาเพื่อนมาเลื่อยกรอบ มาเลื่อยอันแกนกลางกรอบพลาสติกเนาะครับเนาะ เมื่อกี้ผมพาเพื่อนเลื่อยสี่กรอบแม่นบ่ สี่กรอบ สี่กรอบนี่มันกินเวลาไป 9 นาที สี่กรอบนี่กินเวลาไป 9 นาทีครับผม มาหารออกกรอบละได้บัดนี้ ตกกรอบละ 2 นาทีกับ 25 วิต่อหนึ่งกรอบ เลื่อยได้นี่ ได้เลื่อยซื่อๆ ได้เพื่อน กรอบละ 2 นาทีกับ 25 วิ นี่ครับผม เลื่อยกรอบหนึ่งกินเวลาไปเท่านี้นะครับเนาะ สรุปเบิ่งแล้วกรอบละ 2 นาทีกว่าครับผม เพื่อนๆ ท่านใดเป็นจั่งใดกะจั่งอันนั้นเนาะครับเนาะ เพื่อนๆ ครับผม อันนี้ก็ชี้แจงให้ฟังเนาะครับเนาะ การเฮ็ดกรอบพระ แต่เลื่อยซื่อๆ ก็ 2 นาทีครึ่งแล้วครับผม ตีประมาณนี้เนาะครับเนาะ เพื่อนๆ ครับผม ยากแน่ง่ายแน่ก็ธรรมดาเนาะครับเนาะ เฮ็ดกรอบพระเนาะครับเนาะ ช้าแน่ไวแน่ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับผม จั่งซั่นแหละครับผม บาดนี้เดี๋ยวผมจะเฮ็ดคลิปกรอบหนึ่ง เฮ็ดเริ่มต้นเลย จนแล้วใส่ห่วงพร้อมห้อย มันสิได้จักนาทีต่อหนึ่งกรอบ เดี๋ยวคลิปต่อไปครับผม รอเบิ่งครับ สู้ๆ